ก็สวัสดีแฟนคลับ P.K. และแฟนมวยทั่วประเทศนะครับผมว่าวันนี้เป็นคลิปแรกที่ทำคลิปส่วนตัวนะครับผม ก็วันนี้ จะพา ภรรยานะครับผมไปไหว้วัดทับกระดานของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใน subscribe ด้วยนะครับผมใน YouTube Jo P.K. นะครับผม ก็วันนี้เรามาดูครับ ก็นี่ภรรยาแล้วก็คนที่บ้านครับภรรยาก็ ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับก็ใกล้คลอดแล้วนะครับผมก็พาไปไหว้นะครับเพราะภรรยาเขาฝันเห็น พุ่มพวงนะครับผมแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม ก็เลย อยากไปไหว้นะครับ ครับเราเดินทางไปครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็ฝนตก มาใช้มาเส้นทาง อ่าแจ้งวัฒนะบางปะอินมุ่งหน้าสู่สุพรรณบุรี ครับผมฝนตกหนักมาก หนักมากๆ
นี่เรา มาถึงวัดทับกระดานนะครับผมก็มาที่แรกนะครับศาลา ศาลาอัฐิของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมและแม่พุ่มพวงนะครับแม่พึ่ง นะครับผมก็ภรรยาผมก็ไหว้พระ เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับก็เป็นศาลา ที่ไว้เก็บอัฐิของแม่พุ่มพวงนะครับผม นี่นะครับด้วยขออนุญาตแม่พุ่มพวงด้วยนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาไหว้นะครับจากไหว้อัฐิ แม่พุ่มพวงเสร็จแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็มาอีกศาลาหนึ่ง ซึ่งสองข้างทางก็มีการเสี่ยงดวงนะครับ ลอตเตอรี่เยอะมากนะครับผม ก็ มาไหว้หุ่นขี้ผึ้งหุ่นที่สามนะครับอีกศาลาหนึ่งครับผม นี่นะครับ นะครับ ก็มาอีกที่นะครับ เป็นเอ่อเรียกต้นโพนะครับต้นโพของแม่พุ่มพวง คนจะเยอะมากนะครับ ก็ข้างๆข้างๆก็ ของขายเยอะมาก ข้างๆของขายเยอะมากครับ ดูครับ เดินกันเป็นขบวนครับ ต้นโพนะครับแล้วก็เป็นศาลาที่ คนมากราบไหว้กันเยอะนะครับ นี่ครับก็ตรงนี้เป็นแหล่ง เนี่ยตรงนี้ที่ว่าเขามาไหว้กันเยอะ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ศาลาท่าน้ำของแม่พึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ เนี่ยพาที่เขาไหว้กันข้างล่างที่ว่าเขาไปกันในศาลาที่นั่นที่รูปปั้นแม่พุ่มพวง นี่ครับ
ซื้อดอกไม้ก่อนจ้า
ดูนะครับแล้วนี่ไง ดอกไม้สด นี่ครับเราก็จะมาไหว้กันที่นี่ก่อนนะครับ ที่แรก ก็ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นจากวัดแม่พุ่มพวงนะครับ วัดทับกระดานนะครับ ก็กำลังจะไปต่ออีกที่วัดหนึ่งคือวัดป่าเลไลนะครับ เราไปกันครับผมสวัสดีครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ที่วัดป่าเลไลองค์หลวงพ่อโต องค์หลวงพ่อโตนะครับ ผมของวัดป่าเลไลนะครับผม ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มาพร้อมกับ
ไม่ได้
แม่นะครับ ผมก็ เป็นที่สุดท้ายนะครับ ผมที่เรามากันนะครับสวยมากครับองค์หลวงพ่อสวยมากครับ ใหญ่โตมากครับสวยมาก ดูแล้วร่มรื่นนะครับผม ข้างๆก็ นี่ก็ดูมาจากข้างนอกนะครับผู้คนมา กันเยอะมากนะครับผม นี่ครับ ออกมาข้างนอกกันนะครับ นี่ครับหลวงพ่อโตนะครับ วัดป่าเลไลนะครับผม ก็ บริเวณรอบวัดนะครับผม ก็ร่มรื่นนะครับผมก็ผู้คนมา ทำบุญกันเยอะมากนะครับ มาทำบุญเยอะมากนะครับ ก็องค์หลวงพ่อโตนะวัดป่าเลไลสวยมากครับสวย สวยมาก นี่ก็ภรรยาผมครับ
พ่อไม่เคยคิดจะช่วยจับคุณแม่เลยอ่ะ
ไปจับแล้ววัน
ไม่เคยเลย
เออ
โอ้ มาจับตอนตอนลงเจ๊ดูดิ
แล้วคุณพ่อถ่ายรูปให้อยู่ไง
โอ้ยต้อง คุณแม่ลุกลุกลุกนั่งนั่งลุกลุกนั่งนั่ง
แม่ แล้วแล้วแล้วแม่แล้วคุณแม่ชอบไหมมานี่ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวไปคลอด
ครั้งสุดท้าย
ค่อยคลอดลูกแล้วค่อยมาใหม่ก็คือทริปนี้เป็นทริปสุดท้ายแล้วคลอดลูกแล้วค่อยมาไหว้ใหม่
อ่า
ไม่ได้ครั้งสุดท้ายคลอดลูกแล้วมาได้ใหม่
ไม่ได้ครั้งสุดท้าย ไม่ได้มาไหว้พระเออแค่คลอดลูก
เออ คลอดลูกแล้วมาไหว้ใหม่ ก็ขอทุกคนนะครับผมที่ร่วมทริปบุญในปีนี้ก็ขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผม เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับผมขอให้แฟนคลับของของผมทุกคนนะครับผม ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมขอสุดท้ายนี้ขอให้ลืมกด